FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญสวยนะครับ ขนาดเล็กๆ และเก่าแก่มากๆเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงขนาดเล็กทำไมผมเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงเพราะเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามีความคมชัดและศักดิ์สิทธิ์มากๆนั่นคือเหรียญ พระครูเหล็กนะครับ วัดแจ้งสว่างในนะครับ ตำบลโนนหันอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมให้ FC ชมใกล้ๆนะครับ ชมใกล้ๆนะครับ ด้านหน้าประทับรูปองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ บนฐานดอกบัวนะครับ งดงามมากๆนะครับ เต็มองค์ และจารึกข้อความโนนหันนะครับเป็นชื่อตำบลด้านล่าง จารึกข้อความหลวงพ่อพระครูเหล็ก วัดแจ้งสว่างในนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับ จารึกข้อความงานฉลองฝังลูกนิมิต และมีอุโบสถอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นรูปอุโบสถนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2544 นะครับ เป็นเหรียญที่จะสร้างเมื่อปี 14 เนื้อทองแดง ผิวไฟสวยมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่เก่าแก่มากๆ และได้รับความนิยมและศรัทธามากๆนะครับ ความเล็กหรือความใหญ่ของเหรียญไม่ได้สำคัญมากไปกว่าแรงศรัทธานะครับ ถ้า FC ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาจริงๆ ผมยินดีเปิดแบ่งบูชาครับ เพียง FC ติดต่อมาและก็รักศรัทธาในงานพระเครื่องจริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ